เลขทดลองออกเลื่อนลงแต้มรับล้าน สวัสดีครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูก็จะนำเรื่องราวของเลขทดลองออกมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะฮะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาอยู่มาดูนะฮะสำนักแรกกันก่อนก็คือย่าโมออกศึกนะฮะคุณผู้ชม สำหรับย่าโมออกศึกนะฮะก็มีชุดสรุปดังนี้นะครับของวันที่ สิบหก นะครับพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะฮะคุณผู้ชม ตัวเลขก็คือหนึ่งสี่เจ็ดเก้านะฮะเอาละฮะมาดูสำนักต่อมานะครับก็เป็นวัน นะครับของหลวงพ่อกล้วยวัด โพสิตารามนะฮะก็เป็นวันที่นะครับอ่าครบรอบหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปีนะครับเจ็ดสิบสี่นะครับอ่า อ่าเป็นวันที่เป็นวันเกิดนะฮะแล้วก็พรรษาของท่านนะฮะ ก็เป็นอีกตัวเลขที่โด่งดังนะฮะคุณผู้ชม ต่อมานะครับเดี๋ยวมาดูนะครับสำนักอีกสำนักหนึ่งที่น่าจับตาเป็น น่าจับตาเหมือนกันนะครับเพราะว่าต้นต้นปีสถิติก็มาดีกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับนะครับตัวเลขที่ไปเกี่ยวข้องกับคุณนะครับสรพงษ์ ก็คือนะครับในวันที่หกพฤศจิกายนนะครับเจ็ด สามนะครับก็ทราบข่าวกันดีว่าคุณสรพงษ์นะฮะคุณผู้ชม ได้จากไปแล้วนะฮะ ก็นะครับมีตัวเลขดังนี้ที่น่าจับตานะครับก็คือศูนย์หก แล้วก็หกศูนย์นะฮะคุณผู้ชม เอาละฮะมาดูอีกหนึ่งสำนักที่ นะครับน่าจับตาเหมือนกันนะฮะสำนักนี้นะครับก็คือนะครับ เป็นการนะครับประชุมนะครับเอเปกนะฮะคุณผู้ชมสองพันยี่สิบสองนะครับครั้งที่ยี่สิบเก้านะครับวันที่สิบแปด สิบเก้าพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะฮะอ่าหกสิบห้านะฮะคุณผู้ชมขออภัย แล้วนะครับถ้าเป็นตัวเลขนะครับพุทธศักราชก็คือนะครับ สองศูนย์สองสองนั่นเองนะคุณผู้ชม เอาละฮะมาดูนะครับไฮไลท์ที่สำคัญในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็คือนะครับการคำนวณเลขทดลองออกนะฮะคร่าวๆนะฮะคุณผู้ชม ก็มีตัวเลขดังนี้ก็คือเก้าหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์เจ็ดนะฮะ ส่วนรางวัลการคำนวณนะฮะเลขท้ายสองตัวก็คือมีเจ็ดหนึ่งนั่นเองนะฮะคุณผู้ชม ต่อมานะครับก็จะเป็นการคำนวณนะครับเลขหน้าสามตัวนะฮะคุณผู้ชม เลขหน้าสามตัวที่คำนวณได้นะฮะก็มีดังต่อไปนี้นะฮะคุณผู้ชม เลขหน้าสามตัวแล้วก็เลขท้ายนะครับ ที่คำนวณก็เห็นเด่นๆเลยนะครับก็คือเจ็ด สองสามแล้วก็แปดสี่ศูนย์นะฮะ สำหรับรางวัลการคำนวณเลขท้ายสามตัวก็คือสามสี่สี่แล้วก็เก้าสองสามนะฮะคุณผู้ชม ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ กดติดตามนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับกดรูปกระดิ่งเลื่อนขึ้นไปคำว่าทั้งหมดเพื่อจะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากหนูนะฮะ สำหรับนะครับมา YouTube มีฟังก์ชันใหม่ก็คือ Super Thanks เข้ามานะฮะคุณผู้ชมก็เข้าไปกดกันได้เลยนะฮะคุณผู้ชมขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ